สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความจักรวาล เพื่อนำทางคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญนำทางคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณ สำหรับการอ่านไพ่จะเป็นความหมายทางด้านจิตวิญญาณ การตื่นรู้ ให้คำคมข้อคิดวลี keyword จากจักรวาลผ่านไพ่ถึงคุณ เพื่อนำทาง สำหรับวันนี้พลังงานโดยภาพรวมของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่สื่อสารข้อความสำคัญ ข้อความสำคัญนำทางถึงคุณ สู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สำหรับวันนี้ ใบที่หนึ่ง Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ โอกาสทอง โอกาสที่จะก้าวเข้ามาในชีวิต โอกาสที่ดี โอกาสของคุณ โอกาสแห่งโชคลาภการเงิน เงินก้อนใหญ่ โอกาสแห่งความมั่งคั่ง ความมั่นคง โอกาสทองทางอาชีพ จักรวาลหยิบยื่นเส้นทางและโอกาสให้คุณแล้ว ให้คุณได้คว้าไว้และเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น และการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามของคุณ ของขวัญจากจักรวาล และรางวัลจักรวาล ความโชคดี ความมั่งคั่ง และความมั่นคง ในชีวิตและจิตวิญญาณ โอกาสทองที่จะเข้ามาหาคุณ เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิต สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสทองสำหรับความมั่นคงและความสำเร็จ คำสำคัญ การเริ่มต้นใหม่ เรื่องทางโลก ศักยภาพสำหรับความมั่นมั่นคงมั่งคั่ง คำสัญญาแห่งความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่สู่ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต และโอกาสทางอาชีพ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสแห่งความมั่งคั่งและความมั่นคงกำลังมาถึงแล้ว ถ้าคุณกำลังมองหาจังหวะดีๆ ในการลงทุน หรือสร้างรากฐานในอนาคต นี่คือสัญญาณว่าถึงเวลาลงมือได้แล้ว โอกาสทอง โอกาสที่จักรวาลจะหยิบยื่นเข้ามา จงคว้ามัน และเริ่มต้นสู่เส้นทางที่ใช่ สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความหมายสำคัญของไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสทองที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญคำแนะนำคำนำทางพลังงานโดยภาพรวมของคุณ สู่เส้นทางการตื่นรู้สำหรับวันนี้ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความสำคัญ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ ราชาไม้ ความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การเลื่อนขั้น การเลื่อนระดับ การเติบโตและการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ การสั่งสมประสบการณ์ การฝึกฝน การต่อสู้และความเชี่ยวชาญ การผ่านสนามรบมาอย่างมากมาย เพื่อเรียนรู้เติบโตพัฒนาตัวเอง และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของคุณ บัลลังก์อันยิ่งใหญ่ บัลลังก์ของความสำเร็จ ชัยชนะ ผู้นำผู้บริหาร ชัยชนะของแสงสว่าง ความสำเร็จจากสิ่งที่คนลงมือทำ ความพยายาม ความตั้งใจ และโอกาสที่ดีที่จะเข้ามานำทางคุณสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่สวยงาม ไพ่ราชาเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความเป็นผู้นำ ความมั่นคงและปัญญาที่มาพร้อมกับประสบการณ์ ผู้นำความเชี่ยวชาญและอำนาจในด้านต่างๆ ความหมายทางด้าน ความหมายที่สำคัญของไพ่ราชาถือไม้ ผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ คำสำคัญ อำนาจเหนือทุกสถานการณ์ การสนับสนุนและปกป้อง บางครั้งอาจใจร้อนและวู่วาม เปิดกว้างและมองโลกในแง่ดี ฉลาดมีความมุ่งมั่น ชอบผจญภัยและมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ราชาไม้ คุณคือคนที่มองการไกล มีเป้าหมายที่ชัดเจน และพร้อมที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง ความมั่นใจของคุณทำให้คนรอบข้าง เชื่อมั่นในตัวคุณ ประสบการณ์ ความพยายาม และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โอกาสครั้งใหม่ของคุณมาถึงแล้ว คือข้อความนำทางจากจักรวาล โอกาสแห่งความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ข้อความต่อไป คำคมวลี keyword ข้อคิดสำคัญ จากจักรวาลเพื่อนำทาง คุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณ ข้อความสำคัญถึงคุณ ใบที่สาม ข้อความนำทางจากจักรวาล Page of Cups การเริ่มต้น สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น สติปัญญา และการพร้อมที่จะผจญภัย การเริ่มต้นจากจิตวิญญาณภายใน การฟังเสียงหัวใจ การเริ่มต้นสู่ความฝันครั้งใหม่ของคุณ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ในใจ ความพร้อม การเตรียมตัว และการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม การเริ่มต้นทำความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ไพ่เพจหรือไพ่เด็กเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ การเรียนรู้และพลังแห่งความกระตือรือร้น พลังงานอ่อนเยาว์ ความอยากรู้อยากเห็น และการเตรียมพร้อมสู่เส้นทางใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ การงาน หรือความรู้ ความหมายสำคัญของไพ่เด็ก ถือไม้ เปิดใจรับแรงบันดาลใจ และความรู้สิ่งใหม่ๆ คำสำคัญ ติดต่อหรือเข้าหาใครบางคน ทำตามหัวใจของคุณ ฟังเสียงภายในใจตัวเอง เปิดรับด้านเด็กในตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เปิดรับความคิดสร้างสรรค์ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณ ของไพ่เด็กถือถ้วย หัวใจของคุณกำลังเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ลองมองไปรอบๆตัวให้สัมผัสกับอารมณ์ และแรงบันดาลใจ และความสำเร็จจากสิ่งที่อยู่รอบตัว การฟังเสียงหัวใจ สัญชาตญาณภายในที่จะนำทางคุณ คือข้อความสำคัญจากไพ่เด็กถือถ้วย การเริ่มต้นใหม่ สู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ในใจ ข้อความต่อไป เรื่องสำคัญสิ่งที่คุณควรรู้ คำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลถึงคุณสำหรับวันนี้ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่สื่อสารข้อความสำคัญ ข้อความสำคัญจากจักรวาล ใบที่สี่ สิบไม้ หน้าที่ความรับผิดชอบ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องต่อสู้ จุดยืนอุดมการณ์ การแบกรับ การเสียสละ การต่อสู้และความอดทนของคุณ จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ เป้าหมายรออยู่ไม่ไกล จงก้าวต่อไป สู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เลขสิบเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรที่สมบูรณ์ ความสำเร็จและบทสรุปของเส้นทาง จุดสิ้นสุดของบางสิ่งและการเริ่มต้นใหม่ มันสะท้อนถึงการบรรลุเป้าหมาย ความสมบูรณ์ และบางครั้งอาจมาพร้อมกับภาระ คำสำคัญของไพ่สิบไม้ แบกรับภาระหนัก แต่เส้นชัยอยู่ไม่ไกล มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน แบกรับภาระมากเกินไป ความกดดัน ความรู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สิบไม้ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเกินไป ทุกอย่างถาโถมเข้ามาจนหนักอึ้ง แต่อีกนิดเดียวเท่านั้น อย่าลืมวางแผน และแบ่งเบาภาระตัวเอง คือข้อความนำทางจากจักรวาล สิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจ เป้าหมายและความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางของคุณ ให้คุณได้ก้าวต่อไป ข้อความต่อไปคำแนะนำคำคมวลี keyword ข้อความสำคัญจากจักรวาล เพื่อนำทางคุณสู่เส้นทางการตื่นรู้ คำนำทางจากจักรวาลใบที่ห้า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญ และโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต จักรวาลหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้ สติปัญญาและการพัฒนาตัวเอง โอกาสในการเริ่มต้นสู่ความมั่นคงในชีวิต และความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ความมั่นคงในชีวิตและจิตวิญญาณ ความหมายของไพ่เพจหรือไพ่เด็ก คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเส้นทาง การเรียนรู้และพลังแห่งความกระตือรือร้น พลังงานความอ่อนเยาว์ ความอยากรู้อยากเห็น และการเตรียมพร้อมสู่เส้นทางใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่เด็กถือเหรียญ โฟกัสที่เป้าหมายและการเรียนรู้เพื่ออนาคต คำสำคัญ การแสวงหาความรู้ ความหลงใหลในสิ่งที่คุณสนใจ มีสิ่งให้เรียนรู้อีกมากมาย ข่าวดีในเรื่องทางโลก การเริ่มต้นสู่ความมั่นคง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่เด็กถือเหรียญ นี่คือช่วงเวลาของการเรียนรู้ ฝึกฝนและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ทุกก้าวที่คุณเดินไปในตอนนี้ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงของอนาคต การเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น และโอกาสที่จักรวาลจะมอบให้คุณ โอกาสทอง โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่จักรวาลจะหยิบยื่นส่งมา ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง ข้อความสำคัญจากจักรวาล ใบที่หก The Empress พลังแห่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิต การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์แห่งความสุขที่จะเปี่ยมล้นในตัวตน ความสุขความสงบความร่มเย็น การหมดทุกข์หมดโศก การก้าวขึ้นสู่พลังแห่งความมั่งคั่ง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการงานความเป็นอยู่ ชีวิต และจิตวิญญาณ ความมั่งคั่งภายใน การยกระดับจิตวิญญาณสู่พลังงานแห่งผู้ให้ ผู้ให้ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ผู้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป พลังแห่งผู้ให้ พลังแห่งความรัก และพลังแห่งความเมตตา หน้าที่และบทบาทใหม่ของคุณ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจของผู้ให้ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป ความหมายสำคัญของไพ่ The Empress ชื่นชมความงามในชีวิต ฉันถูกครอบงำด้วยความรักและความอุดมสมบูรณ์ ใช้พลังสร้างสรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์ การสร้างชีวิต ศิลปะ และความอุดมสมบูรณ์ โอกาสใหม่ พลังแห่งความเป็นหญิงในตัวเราทุกคน ยอมรับการเติบโตและมีพลังอำนาจเหนือชีวิต พลังแห่งผู้ให้ ความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และภารกิจครั้งใหม่ของคุณ ภารกิจแห่งการให้ ผู้นำทางผู้ส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นต่อไป พลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ และพลังแห่งความรักไร้เงื่อนไข ข้อความต่อไป คำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิดคำคมจากจักรวาลถึงคุณ สู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบที่หก ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ The World ความสุข ความสำเร็จ ความสมปรารถนา และวัฏจักรที่สมบูรณ์ของชีวิต ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน การงาน การเงินชีวิตความเป็นอยู่ การก้าวข้ามจากบททดสอบ การหมดทุกข์หมดโศก การก้าวเข้าสู่วัฏจักรสูงสุดของคุณ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ในชีวิตและจิตวิญญาณ และการตื่นรู้ การรู้แจ้ง การยกระดับจิตวิญญาณสู่แสงสว่าง และภารกิจครั้งใหม่ของคุณ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ การให้การส่งต่อความช่วยเหลือ ให้กับผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณมีความบริบูรณ์ เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ ความหมายสำคัญของไพ่ The World ฉันอยู่ในที่ที่ฉันต้องการในชีวิต ความสุขที่มาจากการมีอยู่ ธาตุต่างๆมีความสมดุล ความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง การหยุดพักเพื่อเตรียมตัวสู่เส้นทางใหม่ การสิ้นสุดของวัฏจักร ความสำเร็จ และความสมบูรณ์ คือพลังแห่งความสุข ความมั่งคั่งและความบริบูรณ์ การรู้แจ้ง การตื่นรู้ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คือข้อความสำคัญจากจักรวาล ข้อความต่อไปเรื่องสำคัญคำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลถึงคุณพลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ ข้อความสำคัญจากจักรวาล สามไม้ การเติบโต ความก้าวหน้า และการเดินทางทางต่อไปในเส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกแล้วหน้าที่ภารกิจการงาน และความฝันที่ยิ่งใหญ่ การทำตามเสียงหัวใจของคุณ ภารกิจของคุณ การเริ่มต้น การเติบโต การขยับขยาย การวางแผน และการก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จักรวาลจะคอยให้โอกาส สนับสนุนเส้นทาง เลขสามเป็นสัญลักษณ์ของการขยายตัว การเติบโตและบทเรียนสำคัญในชีวิต สัญญาณของการเติบโต ความร่วมมือ และการเปลี่ยนแปลง บางอย่างกำลังพาคุณไปสู่จุดใหม่ในชีวิต ความหมายสำคัญของไพ่สามไม้ ก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ คำสำคัญ การสร้างงานที่ก้าวข้ามความธรรมดา การเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลง การมีสมาธิ ความมุ่งมั่นที่เห็นผล ความมั่นใจในตัวเอง การเดินทางหรือความสัมพันธ์ระยะไกล ความก้าวหน้าเติบโตและเจริญงอกงาม ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สามไม้ คุณกำลังมองไปข้างหน้าและเห็นโอกาส และพร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ กำลังวางแผนเดินทาง ขยายธุรกิจ หรือโปรเจกต์ใหม่ ไพ่ใบนี้คือสัญญาณให้คุณเดินหน้าต่อไป ความก้าวหน้าการเติบโตและการพัฒนา สู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ภารกิจที่เป็นความฝัน ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางวลี keyword ข้อคิดสำคัญจากจักรวาล เพื่อนำทางคุณสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบ <coughs> ใบที่เก้าก่อนบทสรุปส่งท้าย สิบดาบ การจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ การจบสิ้นการหมดทุกข์หมดโศก การก้าวข้ามจากปัญหา การหลุดพ้นจากวิบากกรรม การพ้นเคราะห์พ้นภัย แสงสว่าง จริยธรรมคุณงามความดี จิตวิญญาณและสติปัญญาจะนำทางสู่การก้าวข้ามจากบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ การจบสิ้นการหลุดพ้นจากด้านมืด สู่แสงสว่างการหลุดพ้นจากภาระ ความรับผิดชอบและสิ่งที่แบกรับที่มากมาย อิสรภาพครั้งใหม่ และการเกิดใหม่ของคุณ เลขสิบเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรแห่งความสมบูรณ์ ความสำเร็จและบทสรุปของเส้นทาง จุดสิ้นสุดของบางสิ่งและการเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ มันสะท้อนถึงการบรรลุเป้าหมายและความสมบูรณ์ บางครั้งอาจเป็นภาระที่มาพร้อมกับความสำเร็จ ความหมายสำคัญของไพ่สิบไม้ ของไพ่สิบดาบ จบสิ้นความเจ็บปวดเพื่อเริ่มต้นใหม่ คำสำคัญ ความมืดมนก่อนรุ่งอรุณ ล้มลงจากความเครียด ความเครียดได้ตรึงคุณไว้ การทำลายล้างวิกฤต ถูกตรึงไว้ การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น การเปลี่ยนแปลง การพลิกชีวิต การสิ้นสุดความเจ็บปวด ก่อนการเริ่มต้นใหม่ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สิบดาบ อาจมีบางสิ่งในชีวิตที่กำลังทำลาย และสิ้นสุดลง อาจดูเจ็บปวด แต่จงจำไว้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า อย่ากลัวที่จะปล่อยวาง และลุกขึ้นมาเริ่มต้นต่อไป การเริ่มต้นใหม่สู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง และชีวิตใหม่ของคุณ คือข้อความนำทางจากจักรวาล บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลพลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ใบที่สิบ บทสรุปคำนำทางจากจักรวาลถึงคุณ หกถ้วย การได้รับโอกาสและโอกาส การหยิบยื่น การให้และการรับ สมดุลและพลังแห่งความเมตตา และพลังแห่งความรักแห่งจักรวาล สมดุลแห่งการให้และการรับ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล จักรวาลจะมอบโอกาส โอกาสทอง หยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ จงคว้ามันไว้ แล้วเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้น สู่เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ที่สวยงาม การเริ่มต้นทำตามความฝันที่อยู่ในใจ การเรียนรู้ การพัฒนาและการก้าวต่อไป สู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความสุข ความมั่งคั่ง และความบริบูรณ์ และการเติมเต็มให้กับผู้อื่นต่อไป การรับมาในวันนี้ เพื่อส่งต่อเป็นการให้ให้กับผู้อื่นต่อไป สมดุลแห่งการรับและการให้ พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล คือข้อความสำคัญนำทางถึงคุณ บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณ สู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ข้อความสำคัญจากจักรวาล คุณกำลังจะรับโอกาสจากจักรวาล จักรวาลหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว โอกาสทอง โอกาสที่จะนำทาง คุณสู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ เพื่อเติมเต็มตัวคุณ โอกาสในการหลุดพ้นจากวิบากกรรมความทุกข์ การจบสิ้นปัญหา โอกาสทอง โอกาสในชีวิต ที่จะเริ่มต้นใหม่ สู่ภารกิจครั้งใหม่ของคุณ การให้การส่งต่อผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณมีความบริบูรณ์ ถึงจุดสมบูรณ์ในตัวตน ข้อความสำคัญสำหรับคุณวันนี้ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่สวยงาม จักรวาลหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว โอกาสที่คุณจะเติบโต ก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งความมั่นคง ในชีวิตและจิตวิญญาณ และโอกาสในการเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจวิญญาณและการเป็นผู้ให้ โอกาสแห่งจักรวาลที่จะหยิบยื่นให้กับคุณ โอกาสในการเริ่มต้นทำหน้าที่ภารกิจ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจแห่งการให้ การให้การส่งต่อผู้อื่นต่อไป พลังที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวคุณ และหน้าที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว จักรวาลจะหยิบยื่นโอกาสให้คุณ โอกาสทอง โอกาสในการเริ่มต้นทำตามเสียงหัวใจ สัญชาตญาณภายในความฝันที่อยู่ในใจ การเริ่มต้นการวางแผน การก้าวหน้า และการเดินต่อไป ด้วยพลังความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ การจบสิ้นจากวิบากกรรม ความทุกข์ ปัญหา สิ่งที่แบกรับ อย่างมากมายความกดดัน ความเครียด ความวิตก พลังงานด้านมืดและสิ่งชั่วร้าย ที่จะจบสิ้นไปสู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น การได้รับโอกาสที่ดี จักรวาลหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว การให้ความช่วยเหลือ การให้โอกาส การนำทาง สู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ไพ่ Major Arcana ที่สำคัญสองใบ The World และ The Empress The World คือการได้รับโอกาสจากจักรวาล จักรวาลจะหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ โอกาสทองในชีวิต โอกาสที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาที่เผชิญอยู่ การจบสิ้นจากวิบากกรรม การเริ่มต้นใหม่สู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ และการยกระดับจิตวิญญาณภายใน และโอกาสของคุณที่จะนำทางสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจแห่งการให้ การส่องแสงสว่าง การนำทางให้กับผู้อื่นต่อไป ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจของนักรบแห่งแสงสว่าง The Healer ผู้นำทาง ผู้เป็นที่ปรึกษา ผู้ให้คำนำทางแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนต่อไป แสงสว่างในตัวตนของคุณ พลังแห่งบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางให้กับผู้คน ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การส่งต่อการให้ เมื่อคุณมีความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ในในการเติมเต็มตัวตนให้เพียงพอ โอกาสในการเติบโต ความมั่งคั่ง และความมั่นคง โอกาสทอง โอกาสที่ดีในชีวิต ที่จักรวาลจะมอบให้กับคุณ จักรวาลได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคุณแล้ว โอกาสแห่งความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความบริบูรณ์ เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์สำคัญของคุณสำหรับวันนี้ การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม จักรวาลมอบโอกาสให้กับคุณ โอกาสทอง โอกาสแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ และการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ภารกิจแห่งการให้ การนำทาง การช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว จักรวาลหยิบยื่นโอกาสทองมาให้คุณแล้ว จงคว้ามันไว้ และก้าวหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ